เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota สามห่วงทนหายห่วง เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางามตามรูปนี้เลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ 29,800 บาทครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ครบภายในสะอาด เกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องกันเดิมๆเช่นกันกันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก พร้อมไปขับใช้งานกันได้เลย ไมล์อยู่ที่ 370,000ครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆรุ่นนี้อึดทนครับ ใช้กันได้อีกยาว สวยพร้อมใช้ เล่มครบ 29,800 บาท เท่านั้นเอง คุ้มๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สแกงามพระราม2ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง รถบ้านราคาย่อมเยาครับ ปี 95 1,600 ซีซี เครื่องเกียร์ดี เป็นเกียร์ออโต้ครับ น้ำมันล้วนๆ ภาษี 68 นะครับ ไม่ขาดภาษีปีหน้าเลย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ